อันนี้มา ชม ริมแม่น้ำ ธรรมชาติที่ สวยสดงดงามตา วัด ศรีภูเงิน วัดป่าศรีภูเงิน มีความ เป็นคันที่ธรรมชาติมาก เห็นนะ น่ามานั่งชมวิวทิวทัศน์ บริเวณ วัด จะได้ความสุข ได้อรรถรส ในเชิงการศึกษาด้านธรรมชาติ ศึกษาแบบไหนศึกษาความเย็นนั่นแหละ อากาศเย็นดี ร่มรื่น บรรยากาศมันจะต่างจากในเมืองนะ ไม่งั้นคนจะหันหน้ามาเข้าป่า เข้าวัดมาทำบุญกันเพื่ออะไร ถ้าไม่มีความเย็น เย็นที่ธรรมชาติแล้วก็จะมาเย็นที่ใจต่อ เย็นที่ใจแล้วก็จะพบความสุข ดูใบไม้ ดูกิ่งไม้ ดูแม่ ดูน้ำอ่ะ ดูน้ำ <coughs> ดูปลาไป บางทีก็จะเห็นปลา เย็นๆนะ ธรรมชาติเย็นๆ